ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรสได้เปิดเผยว่าเห็นควรให้ยกเลิกการประกาศพรกฉุกเฉินแม้จะมองว่าสถานการณ์การเมืองในขณะนี้ยังไม่สงบก็ตามเนื่องจากไม่สามารถดำเนินการใดๆได้หลังจากศาลแพ่งออกข้อห้ามเก้าข้อส่วนจะกลับไปใช้พรบความมั่นคงหรือไม่นั้นเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่จะต้องพิจารณาขณะเดียวกันมีความเป็นห่วงอย่างมากที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จะมีการชี้มูลความผิดนายกรัฐมนตรีกรณีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวในกลางเดือนหน้าและเชื่อว่าหากมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่และให้รองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนจะมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาล สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียว่าทางสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์รู้สึกตกใจต่อข้อกล่าวหาที่ออกอากาศโดยสถานีโทรทัศน์ Nine Network ในเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นการละเมิดกฎการบินพาณิชย์ของผู้ช่วยนักบินคนหนึ่งที่ขณะนี้อยู่บนเที่ยวบิน เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ ที่หายไปอย่างมีปริศนาตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาโดยหนึ่งในสองของหญิงสาวชาวแอฟริกาใต้ที่ไม่มีการเปิดเผยชื่อบอกว่านายฟาริกอับดุลฮามิดวัย ยี่สิบเจ็ด ปีผู้ช่วยนักบินพร้อมด้วยเพื่อนนักบินอีกคนได้ละเมิดกฎการบินพาณิชย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยการอนุญาตให้พวกเธอเข้าไปในห้องนักบินในระหว่างการทำการบินอีกทั้งยังมีการถ่ายรูปร่วมกันในห้องนักบินอีกด้วยซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างเที่ยวบินจากจังหวัดภูเก็ตของไทยไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ ชาวนาไทยในหลายพื้นที่อดครวญหลังหมดโครงการรับจำนำข้าวนาปรังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รอบที่หนึ่ง เมื่อเดือนที่ผ่านมาทำให้ต้องนำข้าวไปขายให้กับโรงสีโดยราคาได้ปรับลดลงมาอย่างมากซึ่งโรงสีรับซื้อเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันทำให้ชาวนาไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องขายเพื่อนำเงินสดมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวระหว่างรอเงินรับจำนำข้าวที่ผ่านมาที่ยังไม่ได้รับเงินชาวนาในจังหวัดพิจิตรรายหนึ่งได้บอกว่าจำเป็นต้องเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อนำไปขายให้กับโรงสีแม้ว่าราคาขายจะเหลือเพียงตันละ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทและต้องขาดทุนถึงไร่ละกว่า หนึ่งพัน บาทก็ต้องยอมเพราะว่าต้องนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวในแต่ละวันอย่างไรก็ตามอยากเรียกร้องให้ราคาข้าวในช่วงนี้อย่าต่ำกว่า แปดพัน บาทเพราะหากต่ำกว่านี้จะทำให้ชาวนาขาดทุนเป็นอย่างมากและชาวนาอาจจะหันไปหาอาชีพอื่นแทนการทำนา